ครับวันนี้มาเจอกับผมเด็กดอยเชียงใหม่นะครับออกซิเจนปลาของผมก็ชำรุดนะครับตอนนี้ไม่สามารถใช้งานได้แล้วก็ผมจะมาดัดแปลงให้ใช้งานได้ต่อตรงเลยจากแบบเครื่องชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์นะครับใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับผม จากตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะดัดแปลงนะครับต่อตรงจากเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ รถยนต์นะครับใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ผมก็จะแกะออกมาแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดึงออกดึงออกมาเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ตัวนี้มันขาดนะครับนี่นะครับมอเตอร์นะครับ มันเป็นแค่พลาสติกนะครับตอนนี้มันตัวนี้ชำรุดนะครับตอนนี้ผมก็เอาใช้ฝาเนี่ยครับอันดับแรกผมจะใช้ฝา น้ำกลั่นนะครับตอนนี้ผมก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับสวมตรงนี้นะครับนี่นะครับมันก็หลวมใช่ไหมครับมันหลวมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะใช้กาวติดมันนะครับ เราต้องใช้กาวติดตรงนี้ก่อน ดำก็ดำนะครับ กิบกันอย่างนี้นะครับ แดง แดงก็คือแดงนะครับ แดงแดง เดี๋ยวเราเราลองมาเปิดดูกันนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ เออ ลมมันไม่ออกนะครับทุกคน ตอนนี้คือใช้ไม่ได้นะครับลมมันไปเพียงแค่เล็กน้อยนะครับ แต่แต่มอเตอร์ทำงานอยู่นะครับแต่รู้สึกว่าทำงานหนักมากครับมันแรง แล้วเราเราจะเพิ่มข้างในให้มันเป็นบางพัดลมพุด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 อย่างนี้นะครับ โอเคปิดก่อนนะครับ รื้อออกใหม่นะครับทุกคน รื้อใหม่อ่าสายไฟออก รื้อใหม่ ทำใหม่ยังไม่ได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราต้อง เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนมอเตอร์เนี่ยนะครับให้มันมีลม เราคิดอยู่ว่าถ้าจะให้มีลมเราต้องเอาอะไรมาใส่นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับทุกคนอ่าเพราะว่า ถ้าเราใช้แบต ไฟจากอ่าเครื่องชาร์จแบตเตอรี่จะแรงเกินไปมันก็เลยทำให้อ่ามอเตอร์หมุนเร็วแล้วก็ทำให้ตรงนี้มันขัดนะครับ ไม่สามารถใช้ได้นะครับตอนนี้ก็ผมมาดัดแปลงเอาจาก สายชาร์จไฟฉายเนี่ยนะครับสายชาร์จอ่าโทรศัพท์นะครับ มาต่อแล้วก็มาใส่นี่นะครับมันจะพอดีนะครับตอนนี้ใช้ได้นะครับนี่ครับเมื่อกี้ลมมันจะไม่ออกนะครับตอนนี้ออกแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่าสายชาร์จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เลยตัดนะครับตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้แล้วก็ตัดตรงนี้นะครับ อ่าแดงก็แดงดำก็ดำนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จของอ่า ไฟสายนะครับมันก็คล้ายกับอ่าสายชาร์จมือถือนี่แหละครับแล้วผมก็เลยมาดัดแปลงนะครับดัดแปลงมาต่อกับตัวนี้นะครับ นี่นะครับมันก็เลยใช้ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับวันนี้ผลทดลองก็สำเร็จนะครับ คืออ่าเอาจากที่นู่นนะครับมันจะมี ผมเอาตามสูตรหกโวลต์นะครับมาต่อตรงนี้มันก็แรงเกินไปนะครับไม่ได้นะครับ มอเตอร์มันหมุนแรงมากครับ เข้าได้อยู่แต่ว่าลมมันจะไม่เข้าตรงนู้นนะครับเพราะว่าตรงนี้มันหมุนเร็วเกินไปนะครับตัวปั๊มมันก็เลยไม่ปั๊มมันก็เลยทำให้แบบหลุดไปเลยนะครับ ก็เลยก็เลยดึงออกนะครับเมื่อกี้นะครับไม่ได้นะครับก็เลยผมก็เลยไปหาเนี่ยครับสายชาร์จตัวนี้นะครับ จริงๆสายชาร์จนี่พังแล้วนะครับนี่นะครับผมก็เลยดัดแปลงใหม่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็ใช้ เฮ้ย เวลาออกแบตเตอรี่แล้วทำไมมัน มันแรงเกินไปอ่ะ เนี่ย นี่นะครับทุกคน แต่ถ้าเราเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปมันก็จะไปกันความแรงนิดนึง งงเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับมันก็บรรเทาลงนิดนึงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับการทดลองวันนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อตรงนะครับ ถ้าผมเอาแบตเตอรี่ออกมันไฟมันจะเข้าแรงเกินไปนะครับบืดอย่างนี้เลย ทีนี้ผมก็เอาแบตเตอรี่นั่นแหละ มันไม่มีนายแล้วหรอกแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราเอาไฟออกมันก็ไม่ทำงานนะครับ นี่นะครับมันก็จะบรรเทาลงนะครับ เกิดจากอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ถ้าผมเอาสายไฟออกเนี่ยมันก็หยุดทำงานเลยนะครับมันก็ไม่มีไม่ไม่ไม่มีไฟนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ ถ้าผมเอาอันนี้ออกไฟมันก็จะวิ่งเข้าเยอะเกินนะครับมันจะมอเตอร์จะทำงานวืดอย่างนี้เลยนะครับมันก็เลยทำให้ตรงนี้มันขาดก็เลยอันนี้นะครับข้อดีคือเอาถ่านที่หมดแล้วนะครับที่ไม่มีไฟเราก็มาใส่แล้วก็เอาใส่ไฟนี่ใส่ลงไปนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ สายชาร์จแบตอ่าโทร ไฟสายทั่วไปนั่นนะครับ ผมก็เลยมาดัดแปลงต่อตรงเข้าไปในตรงนี้นะครับนี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับออกซิเจนปลานะครับเวลาเสียเวลามันพังใช้งานไม่ได้อย่าไปทิ้งนะครับนี่นะครับอันนี้คือ ผมซื้อมา มันไม่สามารถที่จะชาร์จแบตได้นะครับต่อกับ ไฟฟ้าได้นะครับอันนี้ผมก็เลยต่อตรงเลยนะครับดัดแปลงนะครับนี่นะครับดูนะครับ นี่ครับ มันจะค่อยๆทำงานแล้วก็โวยขึ้นโวยขึ้นนะครับ แล้วก็กลับมาเป็นปกตินะครับนี่นะครับแต่นี่ก็ใช้ได้นะนะครับ ประมาณนี้นะครับ จบเพียงแค่นี้นะครับการทดลองของผมนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้หรือยังไงก็ กดไลค์กดแชร์ฝาก กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ